ภาพข่าวต่อเนื่องชมเชยมีสามรางวัลนะครับภาพภาพแรกนะครับ เกือบไปเพราะไข่ต้มครับของคุณฉลาดจันเดชจากมติชนนะครับเป็นภาพที่ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ครับ ไปหาเสียงที่ลพบุรีแล้วปรากฏว่ามีแม่ค้าเอาไข่มาให้แล้วเอาไข่ต้มมาให้พอทานไข่ต้มไปแล้วไข่แดงก็ติดคอเกือบไม่ทันนะครับ
ในวันหน้านั้นจุกมากเลยนะคะในรูปภาพเมื่อสักครู่ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มิสเตอร์ฮิโรทากะมุราคามินะคะ ซี อี โอ กลุ่มบริษัท Panasonic ประเทศไทยค่ะ มิสเตอร์โทชิฮิโร่มาจิมะค่ะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Panasonic Seal Cell ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ประธานกรรมการบริษัท General Guard Group ครับพันโทหิมาลัยผิวพันธ์